สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ตรงกับเช้าวันที่ 28 เมษายน 2025 เวลา 8:19 น.นะครับ แอดมินระหว่างเดินทางไปทำงานนะครับ ที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่ง แถวแถวแจ้งวัฒนะนะครับ เมื่อคืนนี้ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกก็ได้แชมป์ไปเรียบร้อยแล้วครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ลิเวอร์พูลทำแต้มขาดไปเรียบร้อยแล้ว ก็ขอแสดงยินดีกับเหล่าเดอะคอปรวมทั้งตัวแอดมินด้วยนะครับได้แชมป์ในรอบ 5 ปี 2 ครั้งในรอบ 5 ปี ก็ถือว่าเดินทางมาได้อย่างทรหดอดทนเช่นเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้เนื้อหารายละเอียดจะมาลงที่ J-League ฟุตบอลลีกญี่ปุ่นนะครับ J-League 1 ญี่ปุ่นนิดนึงนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ลงกันมานานแล้วแหละ ก็แอดมินพยายามเอาไปลงในช่องรองไว้ก่อนเพื่อให้ไม่ขาดช่วง ก็เลยโยกมาที่ช่องหลักก็แล้วกัน J-League 1 เดินทางมาถึงนัดที่ 13 แล้วครับประจำวันที่จะเตะวันพรุ่งนี้ครับประจำวันที่ 29 เมษายน 2025 นัดกลางสัปดาห์เลยครับ ก็เลยต้องลงเที่ยงคืนวันนี้โหลดลงเที่ยงคืนวันนี้นะครับ ณ ขณะนี้ตารางการแข่งขันและตารางคะแนนเนี่ยเกียวโตแซงก้านะครับ อยู่อันดับที่ 1 อยู่มี 24 แต้มจากการแข่งขันทั้งหมด 13 นัดนะครับ 24 แต้มคาชิมะแอตเลอร์นะครับมี 22 แต้มนะครับอุราวะเรดโอฤดูกาลนี้มาแรงนะครับมี 22 แต้มฤดูกาลที่แล้วนะครับเจ้าเอกนิษฐ์ปัญญาร่วมทีมอยู่ด้วยตอนนี้ย้ายไปละอยู่กลางๆตารางถึงท้ายตารางเลยนะครับอุราวะเรดไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะพอเอกนิษฐ์ปัญญาย้ายไปจากอุราวะเรดแล้วก็โอ้ผลงานดีมากเลยคาชิวะเรเชียวนะครับอยู่อันดับที่ 4 นะครับมี 21 แต้มตามด้วยอาวิสปานะครับ 20 แต้มนะครับคาวาซากิฟอนตาเล่นะเมื่อคืนนี้เอาชนะอันซาร์ไป 3-2 ในฟุตบอล ACL นะครับอยู่ลำดับที่ 6 มี 18 แต้มคาวาซากิฟอนตาเล่เนี่ยจะเข้าสู่รอบ 4 ทีมสุดท้ายต่อไปนะครับหลังจากทำผลงานได้สุดปังเลยครับที่ฟุตบอลถ้วยหลักของเอเชียนะครับหรือ ACL เข้าไปพบกับอานาเซอร์นะครับอานาเซอร์ก็เข้ารอบไปก่อนหน้านี้ ส่วน อาฮิลานก็จะไปพบกับอัลอาลีนะครับ เดี๋ยวติดตามกันอีกคลิปหนึ่งก็แล้วกัน อันดับที่ 7 ซิมิสุเอสพันนะครับ18แต้มนี้คือทีมน้องใหม่นะครับแล้วก็ตามด้วยฟาเจโน โอคายาม่านะครับ18แต้มเท่ากันนะครับเนี่ยทั้งคู่เนี่ยมาจาก J League 2นะครับเก่งจริงเลย วิเซลโคเบะนะครับ ทีมแชมป์เก่านะครับมี18แต้มอยู่อันดับที่9แหมผลงาน5นัดล่าสุดนี่เพิ่งมาปังนั่นแหละมั้ง ดูจากสถานการณ์แล้ว18แต้มแล้วอยู่กลางตารางแต่ระยะทางยังอีกไกลมากนะครับ ไกลเหลือเกินซานเฟสเซ่นะครับมี17แต้ม มาซิดาเซเวียนะครับทีมลุ้นแชมป์เมื่อฤดูกาลที่แล้วโหผลงานออกทะเลเลย มี17แต้มนะครับโซนันเบวาเล่17แต้มโตเกียวเวอร์ดี้14แต้ม โอซาก้ากัมบาโอซาก้า14แต้มนะครับเซเรโซโอซากะ13แต้ม FC โตเกียว13แต้ม โยโกฮามะ12แต้มโยโกฮามะนี่ก็น้องใหม่นะครับแล้วก็นาโกย่าแกมปัส11แต้ม นิงาตะ9แต้มแล้วก็โยโกฮาม่าแมรินอส8แต้มโยโกฮาม่าโอ้โห จะตกชั้นไหมเนี่ยนะแต่ระยะทางอีกยาวไกลครับ ครับก็ วันพรุ่งนี้นะครับวันนี้นะครับวันนี้ 11 นาฬิกานะครับ FC โตเกียวนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซิมิสุเอสพันนะครับ ตามด้วยซันเฟสเซ่นะครับต้อนรับการมาเยือนของอาบิเลตนิงาตะนะครับ ฟาเจโน่และน้องใหม่ต้อนรับการมาเยือนของโตเกียวเวอร์ดีน่าจะปรับตัวได้มั้งฟาเจโน่ อยู่กลางตาราง จนถึง top 10 นะครับเก่งจริง นาโกย่าแกมปัสนะครับพบกับคาชิวะเลโช โยโกฮามะนะครับต้อนรับการมาเยือนของ แอดเลอร์นะครับ คาชิมะแอดเลอร์ กัมบาโอซาก้าต้อนรับการมาเยือนของโตเกียวแซงกา โซนันเบอร์เมเล่ต้อนรับการมาเยือนของอาวิสปาและเซเลสโซโอซากะต้อนรับการมาเยือนของซามาซิดะ เซลเวียนะครับติดตามรับชมนะครับก็เอามาลงบ้างนะครับ J League 1นะครับ ก็ลีกนี้นี่คือลีกอันดับหนึ่งของเอเชียนะครับลีกอันดับหนึ่งของเอเชียเลยเชียวแหละ ก็ ติดตามรับชมกันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวถ้าอย่างไรจะเอา J2 ลงมาให้นะครับ J League 2 J League 2นี่จะมีนักเตะไทยร่วมค้าแข่งอยู่2คนนะครับสุภโชคสารชาติ ก็ แล้วก็เจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญานะครับเดี๋ยวติดตามรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ ผลงานทีมก็ทรงๆอยู่ครับทางนู้นทรงๆอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับ J League นะครับฟุตบอลลีกญี่ปุ่นสำหรับวันนี้สวัสดีครับ